หมอปลายแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ผับดังหลังเคยทำนายไว้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมาก ซึ่งในวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกห้า Facebook โหนกระแสรายงานว่าภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายมีการโพสต์ที่ทอเพลโนแรง เกี่ยวกับเหตุการณ์ผับดังมอนเทนบีจอ ชลบุรีว่าเพิ่งทราบเรื่องจากโยมที่ประเทศไทย มีคลิปที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่สมัย เป็นโยมว่าจะมีเหตุและเหตุการณ์นี้จะค่อนข้างเยอะ ส่วนประเทศเราก็มีปัญหาเรื่องไฟหลายครั้ง ก็อยากจะแสดงความเสียหายและขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่จากไป ส่วนผู้อยู่ในเหตุการณ์ขอให้หายเร็วๆ ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่าไปโทษสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องทุกอย่างเราป้องกันได้ด้วยความไม่ประมาท พอได้คุยกับภิกษุณีรูปอื่นว่า ในวันพระนี้เมืองไทย เราเกิดเรื่อง และตัวเราเองก็เคยทำนายเอาไว้จึงขอสวดมนต์และอุทิศบุญใหญ่ ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับผู้ที่จากไปเราไม่ควรจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้าทำตามกฎหมาย ทำตามทุกอย่างที่รัฐสร้างมาสาธุสำหรับภิกษุณีสุทัศนาจะเดินทางกลับประเทศไทย วันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เพื่อมาเยี่ยมญาติโยมที่กรุงเทพส่วนวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม จะเดินทางไปจอ เชียงใหม่เพื่อกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร พร้อมด้วยพระภิกษุณีจากประเทศศรีลังกาที่ร่วมเดินทางมาด้วย จากนั้นจะเดินทางกลับประเทศศรีลังกา เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews